ในคลิปนี้พี่เจฟลีจะมาสำรวจในร่างกายของเจ้า Zookeeper Tapes มาดูกันนะครับว่าในร่างกายของมันนี้กินอะไรเข้าไปบ้าง ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าในร่างกายของมันมีอะไรบ้าง Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เจฟลีก็จะมาสำรวจในร่างกายของเจ้า Zookeeper Tapes นะครับทุกคนว่ามันกินอะไรเข้าไปข้างในบ้าง แต่ว่าตอนนี้โอ้โหนี่คือแก๊งของซูโนมารีครับทุกคนนี่คือลูกน้องของมันเองนะครับฮ่าฮ่าก่อนที่แกจะไปหาลูกพี่ของฉัน แกจะต้องผ่านแก๊งของฉันไปก่อน งั้นได้เลยเพื่อน แกต้องเจอกับหมัดสุดของฉันต่อยแล้วก็ต่อยนี่โอ้ยกระเด็นไปนู่นเลยโอ้หมัดโคตรแรงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหมัดอะไรของแกเป็นแรงขนาดนี้นี่แน่โอ้โห ต่อยกระเด็นไปนู่นเลยนะครับโอ้ต่อยโคตรแรงอะเจ้าช้างนี่แน่ ต่อยช้าง ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าวัวนี่แน่ปีศาจวัวซูโนมารี ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าบอสหมาป่า ถัดมาก็เป็นปีศาจป่า ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าปีศาจลิงซูโนมารีโอ้แล้วนี่ก็คือเจ้า Zookeeper ครับแต่ว่านี่คือเป็นร่างโซนิกนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Zookeeper Tapes นะครับโอเคขอต่อยไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วก็เจ้ากระต่ายนี่เรียบร้อยแฮ่แฮ่แฮ่ ลูกน้องของฉันไม่ได้เรื่องเลย คงต้องเป็นฉันแล้วแหละที่จะกินแกเอง มา พร้อมที่จะให้เจ้า Zookeeper Tapes กินเข้าไปแล้วครับทุกคนโอเคพร้อมมาเลยโอเคได้ไม่มีปัญหาฉันจะกินแก ฮ่าฮ่าฮ่า และตอนนี้พี่เจฟลีก็อยู่ในร่างกายของเจ้า Zookeeper Tapes แล้วนะครับทุกคน แล้วเราก็เจอกับกล่องปริศนานะครับโอ้โหไอ้กล่องนี้มันคือกล่องของซูโนมารีแน่เลยโอเคเรามาเปิดกล่องปริศนากันดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไรบ้างแล้วเนี่ยอ่ะเปิดกล่องแรกเจอออกมาเป็นโอ้โหเจ้าวัว Zookeeper ครับเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้วัวซูโนมารี เอ๊ะแกเป็นใครโอ้โหเพื่อนแกโดนกินมารู้ตัวปะเนี่ยนี่ตัวถัดมาของเราคือเจ้าหมีนะครับทุกคน กล่องถัดมาก็เป็นโอ้โหเจ้าหมีอีกแล้วครับหมีซูโนมารี ออกมาเป็นอะไรปะเนี่ยโอ้ยเจ้าปีศาจแมวซูโนมารี กล่องถัดมาเป็น Zookeeper นี่ไงโอ้แต่ว่านี่คือร่าง Zookeeper นะครับ ต่อมาเป็น คืออะไรวะเนี่ยน่าจะเป็น Siren Head นะครับ ถัดมาเป็นปีศาจปลา ถัดมาเป็นเจ้ากบ ถัดมาก็เป็นปีศาจปลาอีกแล้วนะครับและกล่องสุดท้ายเป็นโอ้โหเจ้าวัวครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอต่อยพวกมันแล้วกันนะครับทุกคน ช่วยเอาฉันออกจากที่แห่งนี้หน่อยได้ไหมฉันรู้สึกอึดอัดมากๆเลยเดี๋ยวได้เพื่อนได้เลยนี่ต่อยลงไปเลย ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาว่าแต่หลบหน่อยละกัน ต่อยให้มันลงไปข้างล่างเลยนะครับโอเค ตัวถัดมาก็คือเจ้ากบตัวเล็กโอ้โหตัวเล็กมากถัดมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจปลาซูโนมารี ถัดมาก็จะเป็นเจ้า Zookeeper นี่โอ้มาเดี๋ยวฉันจะบอกลูกพี่ฉันกินแกโอ้โหตอนนี้ก็โดนกินอยู่นะเพื่อน นี่แน่ปีศาจแมว ถัดมาก็จะเป็นเจ้าเอ้ยช่วยด้วยเพื่อนหล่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 น ก็จะเป็นเจ้านี่แน่ปีศาจวัวเอาต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเรียบร้อยโอ้ตรงนี้เห็นแต่ขาครับมันน่าจะตัวใหญ่เกินนะทุกคน ตึ๊บนี่เรียบร้อยโอ้ยใจะเย็นเพื่อนจะเพิ่งลงไป เนี่ยพี่เจฟลีก็ จัดการกับพวกมันทั้งหมดแล้วครับทุกคนอ่ะจับมันโยนลงไปข้างล่าง โอเคไอตัวนี้ลงมาได้ไหมเนี่ย ลงมาหน่อยดึงลงมา โอ้โหตัวใหญ่เกินอ่ะ ลงไปครับ ตัวใหญ่เกินนี่ดึงลงไป เป็นไงเอ่ยเรียบร้อยโอ้ยเพื่อนโอ้โห ตอนนี้นะครับศพพวกมันก็กำลังลงไปข้างล่างครับทุกคน เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้อยู่ โอเคครับมาเดี๋ยวพี่เจฟลีจะกระโดดลงไปเลยนะครับทุกคนโอเคเราลงไปพร้อมๆกัน ไปกันเลยยูฮู โอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ลงมาข้างล่างเดี๋ยวนะด้านบนก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับส่วนข้างล่างก็จะมีแก๊งของโซนิกนะครับนี่มันคือเจ้ารูทโซนิคเทปครับทุกคนโอ้โห
ฉันติดอยู่ตรงนี้ฉันกำลังจะตายใครก็ได้ช่วยฉันทีเอ๊ะเจ้ามนุษย์แกช่วยฉันหน่อยได้ไหมแล้วฉันจะไม่กินแก
โอ้โห มีขู่ด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอจัดการเลยแล้วกันนะครับ ฮึบนี่คือปืนแก๊สพิษครับปึ๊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 บเอ้ายิงไม่ออกครับแก๊สพิษของเราแสดงว่ามันอยู่ในน้ำไม่ได้อะงั้นก็ต้องเป็นปืนที่แรงที่สุดแล้วครับทุกคนโอเคเตรียมพร้อมยิง ยิงนี่เรียบร้อยโอ้
บ้าฉันให้แกช่วยไม่ได้ให้แกมาฆ่าฉัน
แถมมีตัวเล็กด้วยนะครับก็คือเจ้าโซนิกตัวเล็กเหรอสีแดงเหรอนี่แน่เรียบร้อยโอ้เลือดกระเด็นเลยโอ้โหปืนโคตรแรงครับโอเค เดี๋ยวขอว่ายน้ำขึ้นมาด้านบนหน่อยแล้วกัน รอบนี้พี่เจฟลีจะขอเอาปืนแก๊สพิษยิงพวกมันเลยแล้วกันนะครับทุกคน แล้วเราก็เจอกับโอ้นี่มันร่างซูเปอร์โซนิคเทปครับทุกคนโอ้ยไฟทั้งตัวเลย
ฉันสามารถอยู่ได้ทุกที่แม้ฉันจะโดนกินเข้ามาถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ฉันจะล้างแค้นอย่างแน่นอน
โอ้ นี่คือแก๊งของโซนิคเทปนะครับโดนเพื่อนๆของมันกินมาเองโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอเอาแก๊สพิษยิงหน่อยแล้วกันนี่แน่เรียบร้อยปืนแก๊สพิษนะครับโอ้โหเป็นไงเจ้าโซนิคเทปนะครับร่างปกติอ่ะถัดมาเลยนะครับก็จะยิงใส่ไอ้เจ้าซูเปอร์โซนิคเทปโอเคพร้อม3 2 1ยิงโดนไหมโดนไม่โดนโดนไม่โดนนี่เรียบร้อยอู้ยไฟไหม้เลย
ช่วยฉันด้วย
โอ้เรียบร้อยนะครับ ร่างซูเปอร์โซนิคเทปนะครับร่างสีทอง ตัวใหญ่ออกไปหมดละ ถัดมาเลยนะครับเหลือใครบ้างวะเนี่ย เหลือแต่ลูกสมุนของพวกมันนะครับตัวเล็กๆเหลือแต่ตัวเล็กๆครับอ่ะเอาปืนไฟฟ้าหน่อยแล้วกัน เตรียมพร้อมยิงโอ้นี่เก็บ2เลยโอ้โหโดนไฟฟ้าช็อตครับ ถัดมาเก็บ2นี่แน่เอ้าไม่โดนครับไอตัวนี้ไม่โดนนั่นก็คือเจ้ารถโซนิกนะครับร่างตัวเล็กนี่แน่เอาไฟฟ้าไปกินหมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังขอดูในน้ำหน่อย ในน้ำโอเคไม่มีครับแสดงว่าหมดเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีก็จะเข้าไปสำรวจข้างในนี้หน่อยเลยแล้วกันนะครับทุกคนเข้าไปกันเลยครับทุกคนว่าแต่จะมีอะไรแล้วเนี่ยในนี้ฮึบโอ้โหเพียบเลยนะครับทุกคนนี่มันแก๊งของสวนสัตว์ครับทุกคนโอ้โหมีเจ้าหมูเด้งด้วยเอ้ยน่าจะเป็นแม่ของหมูเด้งปะเนี่ยหรือว่าหมูเด้งตอนโตครับเจ้าฮิปโปครับทุกคนแล้วก็มีจิงโจ้โอ้มีเพียบเลยครับนั่นก็คือแก๊งของซูโคซิสครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอต่อยพวกมาแล้วกันนะครับสำหรับแก๊งของซูโคซิส หวัดดีเจ้าหมูเด้งตอนโตโอ้โห ตอนเด็กแกน่ารักมากเลยตอนโตมาแกเป็นปีศาจได้ไงวะเนี่ยนี่แน่ต่อยซะเลยปีศาจหมูเด้งครับน่าจะโดนเชื้อไวรัสนะครับโดนปรสิตกินต่อมานะครับเป็นเจ้าจิงโจ้นี่แน่ต่อยจิงโจ้ เอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยมากลายร่างอะไรวะเนี่ยโอ้โหกลายเป็น เจ้าแกะซูโคซิสครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าจระเข้โอ้น่ากลัวมากครับจระเข้ขอต่อยหนึ่งทีนี่ต่อมาเป็นเจ้าสิงโตสิงโตนี่แน่ ต่อมานะครับโอ้โหร่างปีศาจของมันก็คือเจ้าแกะ ซูโคซิสนี่แน่ต่อยเอาไม่โดน ต่อยเรียบร้อย ถัดมาครับคือใครเอ่ย หลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อย ถัดมาก็เป็นเจ้าฉลามฉลามอุ้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน นี่แน่ให้มันกลายเป็นปีศาจก่อน นี่คือปีศาจฉลามเอาต่อยไม่โดนต่อยเข้าไปหัวใจต่อยไม่โดนครับโอเคนี่แน่ต่อยเรียบร้อย ถัดมาก็คือเจ้าแรดครับโอ้ยแรดตัวใหญ่มากเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าแพนด้าเอ้ยหลบหน่อยเพื่อนเฮ้ยเอ้าเฮ้ยแพนด้าเกิดเป็นปีศาจตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
มากินฉันสิถ้าแกหิวก็ให้มากินฉันเลย
โอ้มันท้าเราครับงั้นพี่เจฟลีขอเปลี่ยนปืนแล้วกันอ่ะมาเลยมาแล้วมันจะมาหาพี่เจฟลีใช่ไหมเนี่ย เตรียมพร้อม ยิงเรียบร้อยโอ้โหน่ากลัวมากๆโอเค เราก็จะขึ้นไปด้านบนกันครับทุกคน เราจะต้องหาทางออกแล้วครับตอนนี้ทางออกตรงไหนวะเนี่ยลอยขึ้นมาตามกระแสเลือดอะจืบฮึบฮึบฮึบ เม็ดเลือดแดงลอยมาฝั่งนี้แล้วก็ลอยลงไปข้างล่างครับ ลงไปข้างล่างกันครับยูหูนี่ลงมาข้างล่างแล้วฝั่งนี้ทางตันส่วนฝั่งนี้โอ้โหฝั่งนี้เจอกับแก๊งของ Smiling Critter Poppy Playtime Chapter 3ครับทุกคนนี่คือใครวะเนี่ย
ฉันคือมังกรตัวเล็ก
ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันโดนกินมา โอ้น่าจะโดนกินมาจริงๆครับโอ้ไอ้เจ้า zookeeper Tape นะครับกินเข้ามาโอเครอบนี้พี่เจฟลีขอเปลี่ยนปืนหน่อยละกันอะ ปืนอะไรไม่แน่ใจนะครับขอทดสอบยิงหน่อยเอ้ยแรงเฮ้ยเก็บ2เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะ ยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าด้านหลังมันมีอะไรบ้างอะเอาปืนถัดมาหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรครับอ่ะทดสอบยิงอ๋อ เหมือนปืนแช่แข็งเลยนะครับอันนี้ ปืนถัดมา โอ้ปืนนี้ปืนแก๊สพิษครับน่าจะแรงอยู่ ปืนถัดมาฮึบ มันน่าจะปืนเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนอ่ะไม่เป็นไร เตรียมพร้อมยิงไม่ใช่นี่นะยิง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 เอ๊ะเป็นปืนแก๊สพิษจริงๆด้วยครับอ่ะ นี่นะยิงโอ้ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าไอตัวนี้ยิงโอ้เรียบร้อยนี่คือเจ้ามังกร Smiling Critter ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้า Smiling Critter Huggy นี่แน่นี่แน่ ถัดมาก็จะเป็นใครวะเนี่ยหมาป่านี่นี่เรียบร้อย
ฉันจะให้ลูกพี่ฉันมากินแก
โอ้มีขู่ลูกพี่ด้วยเฮ้ยเอาลูกปืนหมด ลูกปืนหมดครับโอ้ยยิงไม่ได้เลย ขอปืนแก้พิษหน่อยแล้วกันอะ เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อยได้ไหมไม่ได้ครับ เราต้องใช้ไม้ตีแหละนี่แน่ ใช้เหล็กของเราตีฮึบฮึบโอเค ข้างในนี้มีอะไรไหม ดูท่าทางไม่มีอะไรครับทุกคนโอเคงั้นเราหาทางออกกันดีกว่าโอ้ติดติดโอ้ยโคตรหนืดเลยนะครับมันเป็นแก๊สพิษที่หนืดมากแล้วก็มีพิษ ฮึบฮึบอะจึ๊บอะจึ๊บ โอเค นี่ไงทางออกของเรากระโดดลงไปเลยโอ้โหทางออกอยู่ไหนเอ่ยโอ้เจอเบอร์เกอร์อีกแล้วครับอยู่ตรงนี้เลย หาทางออกกันครับฮึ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 บ ลอยลงไปข้างล่างอะจึ๊บโอเคยังไม่เจออะไรครับทุกคนเฮ้ยไปกันต่อเราจะเจอกับอะไรอีกวะเนี่ย ลงมาข้างล่างครับฮึบชึบชึบชึบเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนนี่มันมีปีศาจด้วยโอ้โหนั่นก็คือแก๊งของซูโคซิสครับทุกคนโอ้โหยืนขวางทางเราอยู่
ก่อนที่แกจะไปทางนี้แกจะต้องผ่านฉันไปก่อน
โอ้โหทุกคนมันขวางทางด้วยอ่ะงั้นพี่เจฟลีจะขอถีบมาหน่อยละกันนะครับทุกคนเจอนี่แน่ถีบไปเลยหลบบอกว่าให้หลบ
เฮ้ยเพื่อนกินมันได้เลยมันทำร้ายฉัน
นี่แน่ถีบโอ้ถีบคู่เลยนะครับแล้วก็มีเจ้าหมาป่ามีหมาป่าด้วยดิกระเด็นไปนู่นเลยเรียบร้อยโอ้มีขวางทางด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยไปกันต่อฮึบชึบตรงนี้โอเค ยังถือว่าไม่มีครับทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อ แถวนี้ล่ะ เตรียมพร้อมลงไปเลยฮึบชึบโอเคยังไม่มีครับ ถึงทางออกหรือยังเอ่ยฮึบปึ๊บโอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะนี่คือมันขวางทางออกของเราเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าเอลแกนมาจ้าแฮ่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  ฉันไม่ให้แกออกไปจากที่แห่งนี้โอ้โหมีเจ้าเอลแกนมาจ้าด้วยนะครับโอเคงั้นพี่เจฟลีจะขอทีมเลยแล้วกันอะ หลบไปเจ้าเอลแกนมาจ้านี่ไงเอาไม่โดน หลบไปหลบไปเพื่อน หลบไปเอาไม่โดนอีกแล้วครับทุกคนต้องใช้ ไม้ตีแหละหลบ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 ไม่หลบจริงด้วยอะไรพวกเนี้ยมันไม่ควรเลยครับอ่ะนี่แหละนี่ตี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  เอ๊ะมันไม่หลบครับทุกคน แถมตีไม่โดนด้วยอ่ะต้องเจอกับไม่เรียบร้อยโอ้โหร่างของมันติดตรงนี้เลยนะครับทางออกของเราอุ๊บอุ๊บเข้าไปได้ไหมโอเค และนี่ก็คือทางออกจริงด้วยมาครับเราออกไปพร้อมๆกันไปกันเลย ชืบออกมาจากร่างกายของเจ้า Zookeeper Tape แล้วนะครับทุกคนโอ้โหไปกินลูกน้องของมันเข้าไปด้วยแถมกินเจ้า Super Sonic Tape เข้าไปด้วยนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแกออกมาได้ยังไงแกมีพลังวิเศษอะไร
โอ้ยโทษทีละกันนะเพราะว่าฉันคืออมตะไงล่ะเจ้า Zookeeper Tape โอเค เดี๋ยวพี่เจพีจะขอสู้กับมันเลยแล้วกันนะครับ โดยใช้ปืนพัดลมนี่อ่ะมาสิ เอ๊ะมันหาเราไม่เจอครับทุกคนโอเคต้องไปใกล้ๆมันไปใกล้ๆมันก่อน
เอ๊ะอ๋อฉันเจอแล้ว
ยิงเอ้ยไม่โดน
อ๋อโทษทีละกัน
นี่นะยิงยิงเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยปืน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 ด่วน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 เดี๋ยวพ่อยิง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 นี่นี่แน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 ่ยิงให้หมดเลยเรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้พี่เจฟลีโดนไปกินไปทีนึงแล้วครับโอ้เรียบร้อยครับในที่สุดพี่เจฟลีก็สามารถจัดการมันได้ครับทุกคนเจ้า Zookeeper Tape โอ้ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนนี่คือร่างกายของมันครับทุกคนโอ้ดูน่ากลัวมากๆเลยอ่ะโอ้โหตัวใหญ่มากเกินนี่นี่นี่ เรียบร้อยครับทุกคนเราก็ได้สำรวจในร่างกายของมันแล้วครับกินไปเยอะแยะมากมายเลย และเราก็จะมาปิดท้ายด้วยการต่อสู้ของ Zookeeper Tape นะครับทุกคนปะทะกับ Super Sonic Tape น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าเจ้า Zookeeper Tape จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับ และใครคิดว่าเจ้า Super Sonic Tape จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์2มาได้เลยน้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับทุกคนโอเคมาดูพร้อมกันนะครับว่าใครจะชนะในการต่อสู้1 1 3 2 1 let's go
นี่ แกต้องเป็นลูกน้องของฉันไอ้เจ้า Zookeeper กระจอกฉันคือร่างซุปเปอร์ที่โหดที่สุดพลังของฉันเป็นอมตะ
โอ้โห สู้กันดุเดือดมากครับทุกคน ไม่มีใครยอมใครเลยครับตอนนี้
ฮ่าฮ่านี่เจอ ulti ของฉันหน่อยละกัน
เรียบร้อยนะครับผู้ที่ชนะนั่นก็คือเจ้าซูเปอร์โซนิคเทปโอ้เป็นผู้ชนะครับโอ้เจ้า Zookeeper ก็ยังสู้ไม่ไหวครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย